เอาไปนิดบุรุษก่อนบุรุษซีจอเดนเบิ้งพี้นองว้าวสีดโอ้ยาบเลยเบิ้งสิลอกินเด็กสีดกันอืมแบไวะ สบายดีพี่นอ้องตัวสองยูทูบสบายดีมื่อนี้ประนินอยากกินชีสพ,พี่น้องบ่เคยกินชีสพพนว่า <c oughs> อยากล่องแบบชีสหลวนหลุดชีสแต่งผอดนอกพอะนัดซื้อชีสมาเลยเนาะกับบอลายยางเลยพี่นอ้องสีเห็ดเลยคอยพี่ก็เด็ดให้ประนินกินเลยประนินที่ว่าเป็นเป็นผู้รใส่ปุ๊กเห็ดตัง้งแบบอกประนินเลยนี่เนาะพี่น้องก,ก่อนเดือนก็ต้องกินชีสมาก่อนพ <c oughs> ่อวัาก่อนเดียวพ่อวัาไว้ เอาไปได้เอาเอาอะไรเนาะเอาสีลูกเตาเนาะนี่เนาะซีดลูกเตาไปเนี่นเพื่อนพูนสวยเซฟคุณซอยเซฟ <c oughs> พี่น้องเดี๋ยวมันสีเสียเวลาครูน้องพี่น้องครูเบิง่งจะนอมนมาเบิ่งต้อนข่อยเกลี่ยเครื่องมอสีพี่น้องตอนนี้กำลังปั่นเนาะนี่มัดช่องคงเลยมีปัน้นแล้วเลยพี่น้องให้เบิ่งต้อนปั้นแล้วทุกอันสุดท้ายเลย เดี๋ยวจะน้ำมะเมืองต้นคนแล้วบัดนี้มาเนาะพี่นอกกะรลักจากขี้แล้วสองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่ลูกเนาะพี่นอ้องมีอุปกร,กรณ์เนาะมีแป้งอันนี้นุปป้ปังนะเตรียนุ้ปังเบมงพี่รองลูกนี้ก่นอ,กกนอ,กนอนลงกลงก่อนอ้าวแล้วนี่เนาะพี่น้องวิธีเห็ดเบื้องเอาพป่นิ่วิธีเห็ดเนาะลักจากนขี้แล้วเพิ่มกันบ่ ตัวน,น้งแป้งนี้ปึ๊บเนาะคุกเขาคุกเขาในแปง้งเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเขาแป้งขึ้นได้นี่แล้วปึ๊บเอาลงอีกเนาะเถือนนึงแล้วเนาะแล้วขึ้นได้นี่ปึ๊บลูแป้งอีกนอเนาะพอซองเถื่อนปุ๋ยสามเถื่อนเลย สามเสือะนเนาะอานาเหรอเอาหน้าวะคนอาป้ินินเอาหนาพี่เนาะหนาก็นานาเอา <c oughs> จะเสืออกมาเป็นอะไรเห็นเ่า <c oughs> เป็นคนลาวก็จะกินคือกันได้ชิดเห็นต่ามมะเทียมกินเป็นตะเสียมนะพี่น้องเนาะ <c oughs> นี่ <c oughs> เอาโอ้ห่ามึงจากลูกนเนาะมันเป็นลูกบางใหญ่เหมือนปนิน หลังจากนี้แล้วน้อพี่น้องอดเบิงลูกเดี่ยวนี่แหละบรรลุตกกะไบฮัมิตะเสียดให้เบิงนะกะมาคูกเนี้ยนี่เน,น่อไม่จเจอนี่แหละพี่น้องซีดนาะซีดลูกเตาของพ่อน้องแตง <c oughs> ว่าจากไก่โหลดไปแป้นหลดไม่เคยกินจะเคลือ เบิ่งในยูทูบเหี้ยเคยในยูทูบแล้วมาเห็ดน้ำพี่นอ้องโฆษณาเราไม่เห็ดยในร้านประนิจกินลูกนึงอลไรพี่นอ้นองเนาะมองมาพี่น้องก,ก็อยากเบิกแต่ลูกเรียกเนี่ยลูกต่อไปเดี๋ยวเสียเหีแ้แหละไปเบิ่งตอนถอดหรือตอนกินกเรอพี่นอ้องหลังจากแหววอจุไถ่เนาะพี่นอ้องเบิ่งนี่เบิ่งตอนถอด โอ้ตากล่องประนินมีสูมเขาสูมออกอีกนี่ตัวนี้ใส่ได้เลยเรื่องตัวนี้ข้ากันนะเนี่ยพี่น้องมาวะพี่น้องวู้จะด่าอลไรตั้งเบิดขอวัญชีพนี่บ่เว้นตอนกินหรอกชินอะไรในชีพนี่บ่จะแก้ก็ตะเกินบ้าบ่เคยกินตะเขื่อนนี่ชีพทะลุนี่ก่อนนี่งามๆพี่น้องตัวนี้ถลักไปถลักเลยถลักเลยเอาไว้ก่อนเอาไปงามๆก่อนเอาประนินวัตถุก่อนเบิ้งได้ชีวเยอะหน่อเบิ้งพี่น้อง ว้าวสิดโอ้ยงามเลยบังชิลออกิดเดสิด่อมบังไงวะออกมเข้มเนาะโอ้แต่ว่ากับพวกินเนะโอ้นี่น้อเขามากกินเิดกินเนะไม่ อร่อยมานะนีกกนก่กับซอสเขาไปเลยเนยเข้มนก็มเากคือแกมันตังกินกับซอสอ่ะนะมาเคือศแล้วก็มายองเอนสเออดี่าก ทางแรกน่นจาจะีเป็นนองคิดซิดไม่เหรอืม่เม็นน่องยืดใช่ปองเห็นจะในซอสัมันได้กินเองข้กวเปลี่ยนตเองข้เปียปตืก็ไปทำงนด้ครับตื่นเช้กว่า นี่เป็นน่าืมอ๊ะเหิบไม่ผมีม่สิบไม่กินเนะพออตีไก่ขาใหเขาไปนะนี่พอเห็นแต่เขากินเยอสับ ยังม่แห้มยมันมังไม่มนะัีมันาไม่ใชมาากนู่นเยิน่นี่นะับมาเลยบุคลาย แล้วไยๆนำชิ้ก้มต้องขย่ชน้นกมหวานมันเบิดแล้วน่อพีน่เนาแบบนั้นโลดชิ้งชิ้งก้มต้องขยำเดี๋ยวฮะสื่อล่อยมั้งไม่ค่าใ้่อยเลย กินกับตัวจาโ่ใจก็ไเลนะนีน่เย,ยืะนะกินกับยังยังมีีเดเอืมอืมถลักเลยน้องอ๋อาเด้อพี่น้องของชิบอกเด้อคนล่าบ้านเฮ่าเนาะผู้ที่บมเคยกินแล้วคือตั้ง <anto> รสจาด <anto> ออกกิบเข้มหน่อยหนึ่งเนาะยำใบทะมิดย่างคายๆรับายำบักซี่ก้มต้นทิวาขายำมหวานมันเบิดแนออน้อท่แท้เอยากแบบนั่นเนาะแต่ต่หม้อนี่มันยำเลยขึ้นเลยเลยสื่อตลายบุได้จะบุญเคยกินนะเป็นได้พิจา ชีสห ja? ้าซอสมะเขือเทศบุได้เอ้ซอสพริกไม่ใช่นี่นี่โม่ี่บุได้อล้วกูบังคับเลยกินไรไม่เหมือวะนึกนานนืรัางหรอบปนี่กินอะไรโม็สิเบอร์

เขาแล้นะนี่พี่น้องลูกคอยบุยกใส่เยอะเกินนี่แหละสีแคนผะอันนั้นเรียนพันจะคุดในมอนีีแล้วมุยกพวกบสบายดีมั้งสบายดีมั้งดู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 มั้งเอย เันาขากองน้ำเอ็นมาบนนอยก็บนก็อ่เราจะกบเกลือปนินจาละกินนีู่แนวจะกินบุรุท่นทีทัทายอกร้านอกย่งอีทํทายอกนอกอีกกินหนบเบ้อเดีวใหมึงหมักกสแปงชีส no c h e s e แม่เราเขาียว่าดอกชีสจะเชเงินกเทเียวนี่แหละ มอสอนนีกมเนม่มมนนอาจจะได้เงินขออีกแต่มอสชีตนีนกค็อสีเรียวได้เงินขอมอสชีตเลยหมับรังมันบดตีดปากมัน<ม>กินอะไรไม่บแสนะอาหารที่เขาบุกเค้ลอกเขากินแล้วมันตดปากเขาเสียแนวกับหมากนะที่ก,กินต่อแต่มอนี่มันเห็ดไปบ่าบหบันยงได้่หอกเบิงเบิง์กปนิดแหละก็แล้วเบิง์กปนิดหัวแหละก็พอแหละปนิดเสียกินบมไรถึงมาจบแหละ ผิดวังมันนี่สามอย่างไนางนะยังมีน่ที่โบเคยกินนี่หนึ่งน <c oughs> ี่โบฮิมะนี่สองนี่ปลาชะมดนี่สามสนี่ซีดนี่ที่โบเคยกินนี่ผิดวังคนสามเลยบ ه. บมักเลยว่าไงชูแก่หัวไม้มาเท่าไหร่เจอมันจะค่ายโบโอ้ตยตายตายแเขากรบอกทุกคนเป็นจริงไหมถึงเขาบบมักปูนอาจจะมักหัวไม้แต่ว่าเขากินแต่น้อยเขาอาจจะมักเขามากินตอนใหญ่เดียวเขาบบมักเสียเปรียบเทียบให้ยชูพังเนอะนี่ว่าหมูชูของข่อย น้อขอโทษขาอภัยแต่เกิดว่าพิจใจผู้ใดก็ดีบโบหิมานี่เปียวเทียมชามันเผาเอากินมันเผาดีกว่าปลาชมมันเปียวเทียบสิกับปลาดุกบ้านขอ่อยนี่ยเอากินปลาดุกดีกว่า<ม>นอ้อชีสนี่บ้านเขา,นาเนี่สิเปียวเทียบใส่เนี่ยชีสตีสเปียวเทียบใส่ใส่ยังดีกว่าชีสเปียวเทียบสใส่หนุ่มตามะลิหนุ่มตามะลิแสบกว่าเ <c oughs> <c oughs> พราะว่าชีสนี่เค็มมาจากหนุ่มกันเด นุ่มตามบรีเวลาเที่ยวท่นี่มันก็เยอะแบบนี้ซีเดียวกันแม่ก็หมดเสื้อก็หมดข่อยเมึงอวานได้ไดปเนว่าคืกอกูบะเอ้าเมึงสวานเสือกคืกอ,กอกูไปเ,<ม>เลือกฟังเสื้อหมอดเดือกฟังบบยหมาลูกเสือกฟังอะไรอย่าี้ย้อนวัฒนธรรมเนาะเฮาใหญ่มานน้ำวกนี้ก็เลยแสบวกนี้แต่พวกนี้เขาบอกเคยกินเนาะปู้ที่เขามาเขาก็จาแสบมันนะสำหรับข่อยนี่คือข่อยเบาเนี่ยเตอร์ดิอาตชีสกินเยอะข่อยน่าจะไปเจออีกเนาะมูสือมาฝากก็คือชีวาบุญยากูเนาะ แต่ว่าเสีเอาไว้ย้อนให้เกียดกันเปะนตำนานเลบนะมันกินในหนาพิจ่าคือพวกกินเนือชเนอะรื้ว่าชีดมันมีลายลูกแบบบ่มีโตแบบนี้แล้แบบแบบสบบนบบแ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 นบแิบแบบแบ่แบบแมบนบบแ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 าบแบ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 บแิบแบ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 บแานบแบบมลแบบแบแ แม่คอยได้ยินแต่คอยเบาเอื่นเทากบนะแหละบล็อกมึงในบล็อกแล้วว่าบล็อกดีกว่าแล้วว่าพังมึงเบาเลยวันนี้มาไว้ซีมึงเอาปอนเขาอันเดียวนี่นี um> <h <h ่ลุมมีบล็อกงานเราบล็อกเนาะการสิประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจเอฟซีทุกคนที่เขามาส้มเนาะวาจาได้ที่บซสุภาพว่าเจ้าได้ทีพิดใจก็ขอโทษขออให้นะทีนี้เด้อพี่น้องเด้อว่าผู้คอบันเทิงเนาะขอเก็บเอาเล่นไปตามทัศนิชัยของข่อยเนาะประมาณนั้นพิดใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเนาะเอาขอขอบใจเอฟทุกคนสบายดีเอฟซี่ะสบายดีสบายดีสบายดีม่งทำถูกถูกมั้ยถูกอันนี้มันถูกโอ้ยมีลูกไส้ของพี่น้องซื้อยกไส้เฮียทีคนตั้งซื้อยกแห่นี่คยจะท่านี่ เบื้อนดอกไก่สัทธาพระแก้วขอสัทธาพระแก้วพราะนานเรื่อยเสยยกท่านจีชาว่าพระแก้วมรกตก็คือสิโพนแม่แท้แม่แท้มาจางขนาดนี้ตั้งชื่อห้ลูกเลยนาะสบายดีอีกท่านึงบ๊ายบายอ้าพี่น้องหลังจากคอกินชีสแล้วเบื้องพ่อคอกินบ่ะเนี่ยเบื้องอะไรชีสเบื้องอะไรมันฟูเยิร์มันเย็นเลยโอ้คุยแห้งแล้วได้เค็มไร ยัว่าได้แสบไปเลยนมฮะนมสดว่าจะคุยสอดรายอต้องกินบีต้องกินแบบ้องใช่สดเด้อกินแบบไรสดนี่กูว่าสีแบบของนมไปี่รถเบไปขี่รถไป แค่ไงบอกมาใส่ต้อนกเตะโตจะเวิร์นี่พี่น้องนี่แหละเจ้าเจ้าจิพ่อนุกเขาซาดนาเขาบอกกันมาเตะต้อนุกนี่พี่น้องลูกมันออกห้างโเชียแล้วปะเนี่ยังไงบอกไพ่อะไปีนมือนีหบ่รถยังไงขันซี่ยังขับมือใหม่โอ้ บ่เป็นยังบ่ล่ะตกผู้บ่ตกผู้บ่เกือบตัวหวยโอ้โมาติดต่อหนวกมาต่อใช้คำตื้อบ่เนี่ยลวกขามต่อไทยปกติจะเคยไปบ่ต่อไทยฮะมาติดต่อหนวกพี่น้องเลยบ่แม่บุกินไหนผิดไดยมันผิดกระเพาะยังวะ ทอดทิศเขาอือนิศกำมงกูจักกินเลยเสียอย่พอว่าโหลดวบุษเสบก็แส่กว่าแส่โหลดพวกกินมั้วรสชาติมันจะคือขนมตอดอือเข้มออืงกับบเข้มบุจจังพอเรจับนี่ตายพวกินอยู huh. ่